เขาเอะนดงใจเด้อใจเด้อเขาเอพออยู่ที่นี่ห้อายุมันคนยังหายปัญญัถูกยางสุาขเทีแข่งให้ไปซอยอัญญาท่างคอยกัอกันหายปญะตอดนี่ครเนี้ยเอาครเนี่ยแฟนเจ็บเจ็เ็นการขอเ่ ยามเส้นเอาหัวหันด้วยบายดียามสาวพี่น้องสุดหวานในชีวิตอยู่น่า สาะแงัแลวกจองหน้าน้าใหม่บอมสิบสามองศาบอดิต่อเดติดตามสาวเสร์สวยีเพ่ซีชายพ่อัปลักษณจัจ้าว้บรรยากาศตอนเช้า ตอนเสาว่าเดือดร้าปัไใดแค่นยังไงเนาะเบืดอใจแน่นอ่ะเอออันไหนเฮาโตโตซุกเอาใจทุงหนุ่นมใส่ทั้งหนุเช็งป้าหนา่เดือดร้าหนุ่มอ่เนาะเดือดร้ายเหง้เดือล้าเกินเกินที่ขาดไหวเนาะแค่ไนแต่นร่งก้มมาเนาะมเนาะ เนแต่ละกลุ่มมาน้่นงาาได้แช่ได้กอกไหวข้อบ่าแล้วมันสมแห้งหน่อใส่กอดย่างลายเกินเกินที่ต่างไหวนะคล้ายเงียบบัวยุ่งงานบุญตัวใอยอยู่เนาะี่น้องตัวใอยไปคล้ายผู้เดียว và chưa chân được đó thì sẽ xuống thuống cái đây chứ quá đẹp đi nào anh này nè phải không hút muôn sậu nè mưa à. nó toàn tí xàm nó hoàn toàn đọc cho lá chua Lắp đấy nè Lắp cực tai nè hú đi Hú cực Nắm rưỡng nhìn bớt đá mà làm rưỡng nhắn Nắm rưỡng Lắp cả đấy nhìn bớt vì nó không nói như Lắm Bớt nhỏ có phố bớt <laughs> ขี้หายเลยนะหงามก็ไกลสินก็บม่ได้ถือกว่าข้าได้ถือสินยังวะลุกขึ้นมาอยู่แถวนี้ก็ได้สินก็บม่ได้ถือตรงแนวบุหงตรงสินบรรยากาศยามสาววุ้เคยอยู่เสาวจักจัสกจั๊กเถือแล้ววุเคยเห็นน้ำเหลืองแจ่งแบบนี้จักเถื่อขลังแหลก มีแต่เห็นแจ่งอยู่บ้านตัวเองกะยังบ่ได้มีโอกาสมาเนี่ยเบิ่งจังซี่ได้หาเหม็นเครื่องเนองไวุ่นก็บ่เคยแจงปานี้จักเถื่อเจ้าสิห้ามอันนี้ขึ้นก็แล้วอ้ักีอีออก គ <ings> េប <wildly blessing> ោះមកអោមកហើយដើមថតគីប <Becca> ឲ្យពីងເອີຍນ้ําມັນនេះຂຶ້ນអោຂອງອອກກົດចាំហាមຂຶ້ນ กับป่านเกือบค่อ,คอยเฮยงหยาดแม่โมออกพ่อมิดน้อพี่เนาะออกค้องนักกับป่านคือเก่านักเติบเลยนี่เป็นหวานีไปชีพโลกออกได้นี่เนาะถุงหนึ่งตดนัก ยาค่านี่โมนโนนักทออ่ะทอเก่าปปนไดตังไกลสัมเพื่อสี่ยงหไดไโค้อิ่มเหมอเิอ có xe này có đại xe rột có đại, ôi nhảy cái khẩu đông mek, anh đông mek, đông mọc, anh à, hãy chắc nói ba, <laughs> เอาพอดีเก็ียกดีละหนาวได้ยังกินอาหารมาปลาสีนอ้ำอมาแต้ใส่ไหมเอาเอาามสวัสดีปลาลูกในแซนดานยปลาลมดท่านเด่เขาหงเย็นด้เนาะ หน <Now>, าวลเดือนหนาปูเดือนหนาปนนโอ้ oh, <Okay. S 1> นในคู่ว่าก็ถ้าเห็นวันเกิดปู๊บ่ะ <laughs> แาวแอรฟาขก,กินมหายเต้เหมือนอะลงบิง่งบินห,หาย <h> ห,ห,หาซิบ <h> หายหาซิบปจอยคายยา ขอบใจเด้อขอบใจเท่านะ,าะมาเเบิร์์ดยวันเกิด <สา S 1> หั่นหมก <สา S 1> บรีซ์ขนมขนมะมกานันน้าเอามาฝากกันนะ่ะกระโวด่ะไข่หออามากินน้ำเนี่ยไข่ดุไข่นะ,อะเอาเน,อน,อนี้ยไปหลุงั้ไปนกนาวอเอพอพ่อตีอุ้มนั่งกินเผากินแดด หอเจ้หนาวไปหนาวแม่โ oh, อ้ยต oh. okay, ิ amp, it, <sub> ับเ่ะแม่กระโปงกระโปงโอ้โหหดลงโอ้โเอาเบิร์ดบอดี้เราเข้มากกระไฟบันิไงกระปะเหรอ ยักออกติค่ะาปาะ้วยสีเยดค่ะนะสียดะกออมดุากมากมเจ้าอิมนะก็ยังออกนะยัดอกจากเด็กกินมะข้าวเออกินมะขาวกิมอิิมดินบอนไหมอิย่ากันดุยงกันกันอาปเอาเอาเออจังแต่บาคนดีแล้วมันไป nào mà học có mấy cái gì đây yếu thế để nọ nhiều để nó nhẽ đấy có tròn khứ càng tên và tên tên càng bằng Nào nào tập lại gì, gì? càng mất ดว่พอกเมื่มเด้นกับเขาไปมานอนฟูเรมานอนผาอาจารย์ดูวันอนมาดันเอีวไปนอนมาดจื่อมานอนผาอาจารย์เดี๋ยวกหัวนะอัสนะเขาวกับผ่าอาจารย์นั่่าเาไ่ินิง้วงเลนัีแว่ง่ก็ขาะนอนก็ขาเผ็ด โอ้นั่ตท้าเปโอ้เต้าเปียกเลยแต่เท้าเสียเออเาเียกปุ๊บเทียบ้านเท้าเทียบเทาข้อทั้งเท้าเสียท้าเียกนนไม่จะเริ่อนงแด่เอื่อยค่ะแต่เท้าข้อมันเป็นรูปแล้ว Nobody tôi out there thanh thảo thiệt lòng hát. Hát khẩu hát hạt hát thả hát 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 hạt hát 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 khẩu

ตอนนี้เนมืนมมีเนาะได้ตัวตอนนี้คือเากับวัอืที่เิดตั้งคือแบ่เหอกับ้นไรเลยเด้อยอนี้เนาะอนนเจ้าต้องเจาะกันต้องเจาะกันโหดเนาะใช่ถึงแม่ใช่แม่บก็่เจาะกันหด้ได้มานึุ่ญเจาะกันโพด คลายไดด้นทอจนไม่เหี่ยสัมแค่คือการในสัากันจะทอดนะคะสะเทือนห้าคำยังอะไรเรับก็หาชีพไปนั่งเลยไปนั่งเยไปค้ายจะตตอนผมนั่งซอถ้าคนเงินจิซสื้อผมก็ไม่คน ว่ายนันนะว่าโอ้ยเห็นนีได้บุมนั่งเบิดมือไปเขี้ยไคลก็อ่นั่งบดมือเพชรนี่ได้รงเทชรไรชดเดี๋ยวนี่บ่มีเออแล้วบเออแล้ว่าเห็นมึงยังไงอ่ะทปนเกอย่างนั้นลยเเป็นแมัวยังไเลี้ยนะ

ด้เทนพี่น่อยด้วแ่ายพี่กันทั้งน้เปิดตาดะเดดักะเปดดะกี่ด้วยนะ

Saya suka nyang ni, odgin, odjah. Saya kebalikin yang sama. Hanai hari, lahir dia nak.

ได้ได tamam, 6, ok. 1, Then, mm ้หกพันดอกเป็นเงินไทยได้หกพันบาทพี่น้องคืนหนึ่งเนาะคืนหนึ่งคืนสองแค่นั้นนี่ตั้งหาอีกนะเดี้มาใส่เงินไปเต็มแล้ว้็หกพันเหรนาะดีอยู่พี่น้องดีกว่าเหาอยู่เฉยๆแต่ว่ามันติดกันร้ายหนีตาเมื่นบุกถึง นอนบมดแลคัใครมันห่างกันแหน่ะใครยดรอกนอนขึ้นกันกเน็เมื่อยแหนะเพื่อจะได้เงินเงินแหน่ะี้หนองเขาก็ว่นนวาเขาคล่ายไงยรอกเสียผาแต่ว่าเวลาเก็บขึ้นเก็ยบย่างกันนะนักสวนเก็บเก็บเตี่วก็ไม่ได้เห็นงาย เง่นเท่าเออหลานนึงใจดยได้ดเท่าเอออยอยู่ที่ีอายุหมันคนยอทปัญญาถูกย่างสุภาพเทแข็งให้ไปซอยยาทางคอยก็คือกันห้ทปัญญา้ค่เนี้โอเคอาเซนพอเด็กไหวบ่ ท่านได้ไล่อันนั้นออกเนาะฟักซูซื้อฟักซูเทไหร่รกแนออยู่บ่แนต้องามกแนหเดี๋ยวให้แหสอีกพี่น้องแงกันปล่อยนําบ่ได้ดอกได้ก็สิได้ท่อกันนี่แหละ เดือนนี้นิดน้อยๆพอใจเท่ากันนี่ดกครับเจ้ากูพอดีสามส่วนนะสามส่วนทำได้หลยเท่ากันเด่นสามส่วนเนาะเมีก็เฮ็ดเมื่อยตอนนี้ข่อยเนาะเห็ดมนกันรู้สึกว่เมีได้หลายน้อยนอยเมีแต่ก็เยอะ เราต้องใช้แรงเลยนี้เฮจะได้หกพันหาฮกแซนหาบหอดพันเนาะพี่น้องขาดอยู่กแซนสิบขาดหาสีบพุกหาสิบบาทเนาะประมาณหาสีบบาทกัเป็นพันบาทเนาะซ้ำมือซ่องมือเนาะมือหนึ่งเฮ็ดแล้วก็มือหนึ่งไป คล้ายอีกขึืนหนึ่งห้เราึืนนะซีเซนตัวเราไม่หมัดถันไายเราเซนหาไหนก็เหมือนไหน้ะก็เหมือนนนัเซนหนึ่งเต๋อีก็เศ้าๆพัดลืมเศร้าพัดแบ่งกัน Hey, có cả đứa la ừ. học lai nó phải nó hello xem chết phụ đi thẳng lên thẳng bát thẳng thẳng thắn mở xong mở thương mở thương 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 nó thương thương หน <S <s <Regular ly> ึ <begitu> <S <S <anc não S 2> ่งเห็ดเครื่องหนึ่งก็มีแหละดีกว่าบ่มีเบียกเห็ดเนาะดีกว่าจะซื้อคอยก็เมื่อยได้ก็เมื่อยเห็นเลพี่น้องแต่ก็ดีกว่าเอาบัวใดเห็ดเบียกผมมีเบียกเห็ดมีแนวเห็ดแนวคลายเขาก็ดีเลยดีกว่าผมมีแนวเห็ดเสื่อมนี่มันก็วาดเนาะบัวใดไม่ยังเห็ด พอดีเป็นงานบุญก็พอดีอดดเทาไหนไปขายเครื่องคล้ายกองตั้งที่และเพื่อสีแดงเงินแต่ละบาทแต่ละจีบพี่น้องนี่ชใช้กัน,แห,หนนะแหละโบว่าเชียร์อีนอยมากเหนื่อยเบิดนั่นแหละคณะสีชุดจดบนไดใด้างง่ายๆนั่นแหละเหนื่อยไงล่ะได้ยังหล้างสวยอยู่ไปหน่อยล้างเครื่อง เซ็ใส่กอกเซ็นตู้เย็นตรงนี้จ้ะเอาไว้ไปลง่งขึ้นต่ออีกนาะพเ่นี่ยล่ลงขึ้นต่อิไปงานบุญค่ะมันต้องลง่งขึ้นใส่อีกเงินไปหน่อยเนาะปั๊บพี่นอ้อเจอกันไหมคีบหนาเนาะตายก็ไม่หลังเดียว,ยวกระน้นองอีงนี้

เอาหานอกเอานี่กอดใจอะไรซ้ำากานโเออเ่ผู้หอนคุณนักนะซ้ำนอะไรซ้ำๆกอใจได้ที่มาซอยเอาตอไปเตาตู้เย็นตาเย็นติเบิลได้อน ว่าอะไรมีเงินจ right <c oughs> ับ <sk> ว่าอะไมีเงินใจเนาะว่าอะมแบ่งกันไ้ห่ใหญ่เนาะแต่ได้ยังเดียวก็คือว่าโก้จ้าเอยกที่นังกับริกินข้าขึ้นข้าไปขึ้นข้ไก็เบาไปเติบเนาะว่าได้ตีหาแซนสม้หมดบาสองห้าแซนห้าใจ ก็ได้๋วเอาค่ะแค่เน่าเออบันไหนไปเอาแนวอื่นแนวาเน่มึงเน่ห่าแบบนี้แต่เอามาใช้แล้วมีท้าแห้งก็แบ่งกันเหี่ยงคอยกันักนัานนี้ก็ทำกันเลยทำงานทำกันก็ลราจ่ายให้เขาจะอยู่ได้แค่ไหนเราที่น้องเป็นงานใส่กออมันก็เหนื่อยถ้ามันเป็นยา่เขาก็ท้ายคนเดียวบ่ได้นะคัดเป็นงานเลยจะท้ายคนเดียว คันบาอันนี้จะคายได้ยกคันเอาบเงมไหบ่ลอยนะมตงนหนติดตกันเอาก็เห็ดเดียวไลเห็ดใส่ก่อขึ้นเองนะคุณเดียวเดียวไปด้มาตลาดเวลานยางบุมาตอนมาตอนยังอุ่นอ่นงานเบาๆได้กิวฝายก็แบบบีมากิวซอยมันหมดทหมอันนี้คิวซอยก็อ พี่นอดเจอกันใหมคลิปหนะ้าคุณลายๆที่เขมามาเบื่อจะเจาะคลิปเนาะบอในโลกจีบจิบตะวนี้สบไปนอะนนี่สิาจบเพราะท่านในโลกออกมาหนีเนาะพักผ่อนนอนก็ไปไ,ปไบายขอบคุณในไรที่เขมามาเบื่อจนเจคลิปเอาถ้าอาจ้ยนเราจะิ่นอนต้องเบื่อพี่นนอะ con mượn, con khứ con mượn, con khứ xong mà rồi mất